ก็วันนี้ก็ได้พระหลวงพ่อแก้วมา ให้ดูกันสามองค์นะครับ ซึ่งได้มาจากชลบุรีนะครับ แล้วก็อยากเอามาให้ทุกท่านนั้นได้ชมพระเทนะครับ ซึ่งเป็นพระ เนื้อกะลาตาเดียวนะครับ ซึ่งเป็นพระที่หายากมากนะครับ ด้านเมตตามหามงคลโชคลาภเสริมดวงบารมีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ พระนี้ที่เอามาให้ดูสามองค์นั้นก็จะเอามาให้เปรียบเทียบดูเนื้อหาของพระนะครับ พระนี้จะเห็นเนื้อหาชัดเจนอย่างมากในการดูพระครั้งนี้ต่อไปนะครับ ประวัติที่ได้มากับ ผู้เฒ่าผู้แก่นั้นผมก็คงจะไม่ได้เล่าประวัติอะไรให้ฟัง แต่ผมจะเอาพระ ที่หลักๆมาให้ดูกัน จะได้เห็นอย่างชัดๆกัน สิ่งที่ท่านเคยเห็นที่ไหนมาก็เอามาเปรียบเทียบดูได้ว่าเนื้อกะลาตาเดียวนั้นจะเป็นทรงอย่างไรและจะเข้าใจอย่างไร ถึงจะรู้เกณฑ์เทของพระปิดตาหลวงพ่อแก้วปิดทวารทั้งห้านะครับ จะมาส่องดูเนื้อกันชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ จะมีการชี้ให้ดูนะครับ แต่ไม่ได้ชี้ตำหนินะครับ นี่ครับผมจะให้ดูเนื้อหาของพระก่อนนะครับ แล้วก็มาพิจารณาศึกษาเลยนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจทุกอย่างนะครับ ผมจะยกให้ดูสามองค์ก่อนนะครับ ดูสามองค์นี้แล้วก็จะชี้ให้ดูนะครับ ดูเนื้อของพระนะครับ เห็นไหมครับว่าจะชัดเลยนะครับ เนื้อของพระนะครับ แล้วก็ด้านข้างเห็นไหมครับ จะเห็นยุบ ย่นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ผมจะพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ทุกท่านก็ต้องสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อของพระนั้น เรามองเข้าไปนั้นจะนุ่ม จะเห็นเนื้อว่าจะออกใสๆนะครับ สิ่งนี้สำคัญอย่างมากนะครับ องค์นี้นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเกินนะครับ เห็นไหมครับว่าความย่นของพระนั้น ที่เราเคยเห็นมาที่ไหนก็เอามาเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็ ผมจะเอาองค์ที่สองมาให้ดู นะครับ องค์ที่สองนะครับ ดูองค์ที่สองนะครับ แล้วก็มาพิจารณาเนื้อหาของพระที่แท้จริงนะครับ บางครั้งบางคราวทุกท่านนั้นอาจจะหลงทางนะครับ เพราะว่ามี บางท่านนั้นชี้ตำหนิให้ดูบ้าง ตรงนี้จุดตายตรงนั้นอะไร สารพัดสารเพไปนะครับ ก็จะให้มาดูนะครับ องค์นี้ครับเราก็พลิกด้านข้างให้ดูครับเห็นไหมครับว่า ด้านข้างนั้นจะย่น ไปตามกาลเวลาของพระ ครับพระของเนื้อกะลา ครับเห็นใบหูไหมครับใบหูด้านนี้ เห็นไหมครับใบหูของพระองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ ผมส่องให้ชัดๆนะครับเห็นไหมครับใบหูด้านซ้ายด้านขวานะครับ ต้องสังเกตพระให้ดีนะครับเนื้อกะลานะครับ นี้ก็เป็นองค์ที่สองที่ยกขึ้นมาให้ดูนั้นก็มาดูเนื้อกันนะครับชัดๆไปเลยนะครับจะได้รู้ว่าเนื้อกะลานั้น ซึ่งตามจริงแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ขาดหายไม่ได้นั้น ต้องจำทรงพระหลวงพ่อแก้วให้ได้นะครับ การปิดตาทรงพระนั้น จะเห็นว่าพระ จะพลิกมาให้ดูด้านหลังกันนะครับเห็นไหมครับ เนื้อนั้นที่เราเห็นนั้น นุ่มไหมครับ เห็น ชัดเลยนะครับด้านหลังนี้ก็ พิมพ์หลังแบบนะครับ องค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเกินเนื้ออะไร นะครับองค์นี้ ก็ชัดอีกองค์หนึ่ง ต่อไปผมก็จะหยิบองค์ที่สามมาให้ดู องค์ที่สามนี้ผมหยิบมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อองค์นี้ เห็นไหมครับ จะออกแดงแดง ออกแดงนั้นก็หมายความว่า ผสม ว่าน สบู่เลือดลงไปด้วยนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ สังเกตให้ดูให้แม่นนะครับแล้วก็มาดูด้านข้างอีก ครั้งหนึ่งนะครับองค์นี้เห็นไหมครับว่าสามองค์ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนั้นเนื้อจะยุ่ย ฟูนะครับ เนื้อจะเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็พลิกให้ดูด้านหลังเห็นไหมครับเนื้อจะย่นเลยนะครับ เพราะว่าพระหลวงพ่อแก้วนั้นถ้าสังเกตดีๆนั้นเนื้อนั้นย่นจริงแล้วก็เห็นเป็นธรรมชาติจริง เห็นไหมครับเนื้อเกินของพระ ครับผมเอียงอย่างนี้จะเห็นเนื้อเกินของพระอย่างชัดเจนแล้วก็จะมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วต่อไปก็จะเข้ากล้องให้ดูอย่างชัดๆกันในวันนี้ก็ต้องมาเข้าใจในพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ ทุกท่านจะได้รู้จะได้เห็นความจริงของเนื้อหาของหลวงพ่อแก้วนั้นจะได้พิจารณาถูกในการเล่นหลวงพ่อแก้วต่อไปนะครับ นะครับ องค์นี้ ครับ ดูนะครับชัดเจนเลยนะครับ สำคัญอย่างมากนะครับไม่ได้ชี้จุดตายแต่ผมชี้ให้ดูเนื้อหา ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับจะมีติ่งเนินตรงนี้ติดอยู่กับแขนศอกนะครับ ถ้าสังเกตพระดีๆดูนะครับดูร่องช่วงนี้ร่องช่วงนี้จะลึกมากนะครับเดี๋ยวจะเข้ากล้องให้ดูนะครับ จะได้เห็นกันนะครับ เห็นไหมครับจะมีติ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วร่องหลวงพ่อแก้วนั้นจะลึกนะครับแล้วจะยาวเรียว นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ ดูการสังเกตนะครับ สังเกตดูอย่าง ชัดเจนกันนะครับดูนะครับ เนื้อ ของพระตรงหูตรงนี้เห็นไหมครับจะเรียวนะครับ ส่วนหูฝั่งนี้จะเรียวครับหูฝั่งนี้จะใหญ่นะครับดูไหล่ตรงนี้ครับไหล่ตรงนี้จะอ้วนแล้วจะมีเหมือนเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เส้นจะมาติดกันตรงนี้ ครับ ถ้าสังเกตให้แม่นให้ยำต้องสังเกตดูให้ทั่วนะครับ เห็นไหมครับชัดนะครับผมจะเข้ากล้องให้ดูนะครับ ที่ผมบอกไปกี้ครับว่าเนื้อจะเกินออกมานะครับเห็นไหมครับ การดูหลวงพ่อแก้วนั้นทุกอย่างนั้นต้องพิจารณาในตัวเองด้วยแล้วก็ดู เนื้อหาของพระที่แท้จริงว่าเนื้อกะลาตาเดียวนั้น ถ้าสังเกตเห็นก็จะเห็นเนื้อ ในการส่องให้ดู นะครับ เนื้อจะออกใสๆนะครับ เนื้อจะฉ่ำนะครับถึงพระอายุนานเท่าไหร่เนื้อจะฉ่ำแล้วก็มองเห็นสภาพพระนั้นสมบูรณ์และเห็นอย่างชัดเจนนะครับดูดูนะครับแล้วก็มาดูคราบ นะครับคราบเห็นไหมครับ ส่องให้ดูคราบ นะครับ ความจริงของพระนั้น สังเกตไม่ยากนะครับเนื้อกะลาตาเดียวนั้นจะดูไม่ยากนะครับ ดูนะครับ จะมีเส้นนะครับเส้นตรงนี้ผมจะชี้ให้ดูเหมือนเส้นแกะออกมาจากบล็อกเลยนะครับเห็นไหมครับเส้นตรงนี้ จะมีเส้นนะครับ ก็จะส่องให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สังเกตนะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นเลยนะครับ ก็เส้นอยู่ในใบหูอีกนะครับเส้นหนึ่ง แล้วก็ จะให้ดูแนวข้าง แนวข้างที่ว่ากดพระออกมานะครับเห็นไหมครับ ถ้ากดพระออกมาแต่พระทำเลียนแบบนั้นเนื้อจะเรียบด้านข้างนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากที่ได้เห็นวันนี้เนื้อจะเป็นธรรมชาติทั้งหมดที่เราเห็น ชัดเลยนะครับชัดมากนะครับ ทำไมถึงผม ขยายภาพให้ดูอย่างนี้ ความหมายของผมนั้นขยายภาพให้ดูนั้นผมก็อยากให้ทุกท่านนั้นรู้ความจริงเนื้อหาของหลวงพ่อแก้วจริงๆนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เนื้ออันเดียวกันนะครับเนื้ออันเดียวกันหมดเลยกะลาตาเดียวนะครับ ส่วนผสมของเนื้อหามวลสารนั้นก็มีมากมายที่ผสมลงไปนะครับ วันนี้ก็จะเห็นอย่างชัดๆกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคราบ เหมือนคราบเกลือเกาะอยู่นะครับ เนื้อหาของพระนั้นก็ชัด ที่เรามองวันนี้ชัดมาก ผมถ่ายให้ชัดๆเลยแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ หลังแบบ ครับเห็นไหมครับ ถ้าทุกท่านเห็นพระอย่างนี้ต่อไปท่านก็จะรู้และพิจารณาตัวเองถูกต้องทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับว่า เนื้อจะเกินนะครับเวลาผมเอียงให้ดูอย่างนี้จะเห็นเนื้อเกินมาก นะครับเห็นไหมครับขอบข้างๆนะครับ นะครับต่อไปผมจะเอามาให้ดูองค์ ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองอ่ามาดูกันเลย ที่ผมเคยบอกว่า ดูอย่างไรนะครับเห็นไหมครับ ช่วงนี้ นะครับจะติดนะครับ จะติดแล้วผมจะขยายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ตรงศอกด้านนี้จะติดครับชัดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ร่องนั้นจะลึกนะครับร่องช่วงนี้จะลึกมากนะครับร่องช่วงนี้จะลึกแล้วตรงนี้จะเหมือนมีติ่งนะครับติ่งแล้วมาติดตรง ตรงศอกตรงนี้ครับ ครับผมจะส่งให้ดูร่องนะครับ ครับร่องจะลึกนะครับ เห็นไหมครับ แล้วลาดชัน ครับเห็นไหมครับ ลาดชันลงมาฝั่งนี้ นะครับ เนื้อหาหลวงพ่อแก้วนั้นต้องพิจารณาให้ดีนะครับ เพราะว่า เงินท่านเทแต่พระก็ต้องเทด้วยนะครับเมื่อการเช่าหาบูชา นะครับสิ่งนี้ คือผมบอกตามตรงเลยนะครับ ก็ดูแนวข้างนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อแก้วนั้นซึ่งเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับถ้าได้ของแท้ครอบครองนั้นจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จทั้งหมดนะครับไม่ช้าไม่เร็วทุกท่านก็จะรู้กันนะครับ ก็มาส่องด้านข้างให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ ด้านข้างนี้ที่ผมเอาให้ดูนั้นเหมือนกับองค์เลขนะครับแล้วก็ให้มา เปรียบเทียบดูเนื้อของพระจริงๆนะครับ แล้วท่านจะรู้เองนะครับ ก็ ผมให้ดู ด้านล่างของพระก่อนนะครับเห็นไหมครับเนื้อของพระ สังเกตได้ง่ายมากครับเนื้อของพระนะครับ ที่บางท่านนั้นไปเห็นที่อื่นแล้วก็เอามาดู กันได้แล้วก็มาดูด้านนี้เห็นไหมครับ ทำไมพระหลวงพ่อแก้วนั้นอายุนานแล้วถึง ถ้าเห็นด้านข้างนี้ทำไมแตกต่างกว่าของคนอื่นเขา แล้วก็เอามา ศึกษาพิจารณาดูให้ดีให้ชัดให้เจนเห็นไหมครับ ผมส่งรอบให้ดูทั้งหมดเนื้อหาของพระนั้น ถึงจะอัดลงกับบล็อกก็จริงแต่อายุพระนั้นถ้านานจริงก็เห็นว่าย่นไปตามกาลเวลาของพระนั้นเห็นไหมครับ นี้เป็นองค์ที่สองนะครับแล้วก็ด้านหลัง ครับด้านหลัง เห็นไหมครับ ตรงด้านหลังที่ว่าเรียบๆนั้นจะเห็นเป็นเส้นๆเปรียบเสมือนว่า แกะออกจากบล็อกนั้นจะมี เป็นเส้นออกให้ดูนะครับผมจะชี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ชี้ให้ดู จะเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆเห็นไหมครับตรงนี้ ก็ตรงนี้ ครับเป็นเส้นๆรอบบล็อกเลยครับ ผมก็จะขยายเข้าไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ ขยายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ชัดเลย นะครับ เนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ ครับ ชัดมากองค์นี้ก็ต่อไป มาดูองค์ที่สาม องค์ที่สามนี้ให้ทุกท่านนั้นพิจารณา นะครับพิจารณาแล้วก็พยายาม จำสิ่งที่ท่านมองเห็นในวันนี้ ท่านจะได้ของแท้ไปครอบครองบ้างนะครับ เพื่อท่านนั้น เป็นศิษย์หลวงพ่อแก้วนั้นต้องได้ของแท้สักองค์หนึ่งนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ร่อง ตรงนี้เห็นไหมครับจะลึกยาวนะครับลึกยาวมาครับ เห็นไหมครับว่าจะมีนูนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นติดอยู่ตรงนี้หลวงพ่อแก้วนั้นดู ถ้าพิจารณาจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมครับหูอะไร ตรงนี้จะเป็นเส้นตรง อัดเห็นไหมครับ จะเป็นเส้น เส้นแนวของบล็อกนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับพระแต่ละอย่างผมให้สังเกตนั้น ก็สังเกตที่เนื้อของพระเนื้อของพระจะออกใสๆเวลาเข้ากล้องขยายให้ดู นี่ครับตรงนี้ เข้ากล้องขยายให้ดูเห็นไหมครับ ความเก่าความอะไร เราจะมองในตาเปล่าเห็นทั้งหมดนะครับผมจะยกขึ้นเรื่อยๆให้ดูนะครับแล้วก็ดูร่องตรงขาจะลึกนะครับ ร่องตรงขาจะลึก ครับ ครับเนื้อจะใส ครับ นี่เลยครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อกะลาแล้วก็มาดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เนื้อจะยุ่ยเลย เห็นไหมครับ ทุกท่านนั้นจะเข้าใจไวในการดูหลวงพ่อแก้วอย่างมากวันนี้ผมเอามาให้ดูนั้นคือหนึ่ง ทุกท่านจะได้ของดีต่อไปนะครับจะได้ไม่หลงทาง สิ่งที่ท่านเห็นตรงไหนก็เอามาเปรียบดูนะครับเปรียบเทียบดูไม่เสียหายนะครับ ท่านจะได้มีความรู้ของท่านนะครับ เห็นไหมครับ ก็พลิกมาดูด้านหลังเห็นไหมครับเนื้อด้านหลังยังย่นเลยนะครับย่นไปตามธรรมชาติ เนื้อเกินตรงนี้ยังเห็นอย่างชัดเจนเลยเนื้อเกินเห็นไหมครับเนื้อเกิน ครับ เห็นไหมครับที่เขาแกะ ออกมาจากบล็อกยังเห็นเส้นติดอยู่ ตามนี้ตามนี้หมดนะครับเห็นไหมครับ ถ้าพระทำมาจะดูได้ง่ายนะครับ ซึ่งพระ แท้นั้นจะดูง่ายในสายตาของท่าน เห็นไหมครับ ดูเนื้อหา ชัด ที่เอามาส่งให้ดูอย่างนี้ ก็ทุกคนนั้น บางครั้งบางคราวก็หลงทางกัน นะครับ เพราะว่าบางครั้ง บางครั้งนั้นเขาก็ชี้จุดตายจุดตำหนินะครับ ข้างนี้จะส่งให้ดูอีกนะครับข้างนี้ ครับเห็นไหมครับแนวข้าง นะครับแนวข้าง แล้วก็ผมจะซูมเข้าใกล้ๆนะครับ จะได้มองเห็นภาพชัดๆนะครับนี่ครับ ชัดมากทีนี้ ครับไม่ต้องเข้ากล้องเลยนะครับมองในตาเปล่านี้ก็รู้แล้วนะครับว่า หลวงพ่อแก้วนั้นเนื้อกะลาตาเดียวต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อองค์นี้ก็ ผสมสบู่เลือดไปด้วยนะครับเพราะว่าผมนั้นได้ถาม เรื่องราวเจ้าของพระนั้นก็ได้เล่าให้ฟังผมก็ได้เก็บมาพูดคุยให้ฟังต่อไปผมก็อาจจะเล่าเรื่องราวที่บางท่านยังไม่เคยได้ฟัง ก็จะได้รับรู้รับทราบได้ฟังกันแล้วก็จะได้เข้าใจในเนื้อหาของหลวงพ่อแก้ววันนี้นะครับหลวงพ่อแก้ววันนี้สามองค์นี้เอามาให้ดูนั้น ต้องศึกษาต้องพิจารณาให้ดีนะครับก่อนจะเช่าหาบูชากัน เพราะว่าเงินท่านเทพระก็ต้องเทด้วยนะครับ